เหงา
คิดถึงบ้านแน่ๆเลยอ่ะ
คิดเหงา
จากมาตั้งนาน
อยู่คนเดียวเหงา
แม่ขึ้นมา
ไม่เอาใบคำ
ไม่ใช่มาตามนัด
เอาให้ได้เอาให้อยู่เราต้องทำความเข้าใจนะว่าถ้าเราสื่อสารทางน้ำเสียงได้แค่อย่างเดียวเนี่ยเราเป็นนักร้องไม่ได้นะเราก็แบบว่าต้องร้องอยู่ในห้องอัดอย่างเดียวเลยนะเพราะฉะนั้นต้องฝึกอันนี้ซีเรียสนะถ้าขึ้นเวทีแล้วเอาคนดูไม่อยู่เนี่ย มันเศร้าอ่ะ
ใจต่ำ
อ้อนวอน วิงวอน
เศร้าใจ ผิดหวัง ท้อแท้ผิดหวังท้อแท้จะฆ่าตัวตาย
ไม่เหมือนขอร้องเหมือนวิงวอน
หลงรัก
แอบรักข้างเดียว
ไปเรื่อย
แค่มีแควน
ๆดูหนักแน่น
รักยังไงก็จะรอ
ดูหนักแน่นกับสิ่งที่พูดอยู่
เหมือนแบบรออ่ะถึงเขามีแฟนแล้วก็จะรอ
ตายค่ะเธอ
จริงเหรอ
อันไหนพูดร้องออกมาเลยร้องมาเลย
ขอเป็นพระรองของน้องสักคน
โอ้ยชนะเอาให้จบท่อนเอาให้จบท่อน
เล่นที่อยู่
เพราะรู้ว่าชนพระเอกไม่ได้
หายไปแล้วเมื่อกี้
เข้าฟิลเขาเลย
นิ่งก่อน
ได้แค่พระรองอย่างนี้ พี่ก็พอใจ รอว่าวันใดจะได้เลื่อนชั้น
โอเคดีขึ้นดีดี
เอา5 คะแนน
ชัดขึ้นชัดขึ้น
เห็นได้รู้เลยว่าแบบว่า ก็รอ
มันก็มีจุดเชื่อมมันครูว่ามันก็เป็นคนคนเดียวกันเนี่ยเพียงแต่ว่ายุคของเสื้อผ้าอะไรเงี้ยมันอาจจะต่างกันแต่ว่าครูว่าข้างในเขาก็รู้สึกเหมือนกันนะเขาก็อยู่กับอะไร
ตัวละครตัวนี้ปากห้อย
ในเพลงนี้ใช่ไหมเรารู้สึกดีอ่ะเรารู้สึกภูมิใจกับสิ่งที่เราเป็นมากเลยอ่ะดูแบบอวดด้วย happy happy อะไรอย่างเงี้ย
เซ็กซี่
ครูว่าเขายังเด็กอยู่นะยังช่างฝันน่ะแล้วก็ยังมองโลกสดใสมากๆอาจจะต้องย้อนไปสมัยเราอยู่มัธยมเรารู้สึกยังไง คนที่ยังไม่เคยผิดหวังกับอะไรอ่ะเต็มไปด้วยความฝันเป็นยังไงอย่างเงี้ย เนาะ เดี๋ยวพรุ่งนี้พอเราลองร้องแล้วเราจะได้ดู